ระบบ KINETIC กลไกสุดล้ำที่ทำไปเพื่ออะไรสำหรับใครที่เป็นแฟนนาฬิกาไซโก้เนี่ยก็คงจะรู้จักกับระบบ KINETIC กันเป็นอย่างดี แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักหรือว่าคนที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับ โดยระบบ KINETIC เนี่ยเป็นระบบกลไกการทำงานหนึ่งของนาฬิกานะครับที่ถูกคิดค้นแล้วก็พัฒนาโดยบริษัทไซโก้วางจำหน่ายครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด โดยทางไซโก้เนี่ยได้จดสิทธิบัตรของระบบกลไกเนี้ยและก็ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะแบรนด์ไซโก้เท่านั้น คือแบรนด์อื่นเนี่ยถ้าทำระบบกลไกนี้ออกมาวางจำหน่ายเนี่ยถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์ไซโก้นะครับ โดยระบบกลไก KINETIC เนี่ยเป็นการผสานข้อดีระหว่างนาฬิกาออโต้แล้วก็นาฬิกาควอตซ์เข้าด้วยกันนะครับ โดยหลักการทำงานเนี่ยคือกลไกนี้นะครับมันจะมีเจ้าตัวโรเตอร์เนี่ยที่เหมือนกับโรเตอร์ในนาฬิการะบบออโต้นี่แหละ แต่ว่าตัวโรเตอร์ในนาฬิการะบบออโต้เนี่ยเวลาที่มันแกว่งมันหมุนเนี่ยมันจะสำรองพลังงานไปที่ตัวสปริงลานนะครับเพื่อปล่อยพลังงานให้กับนาฬิกา แต่ว่าตัวโรเตอร์ของระบบ KINETIC เนี่ยเวลาที่มันแกว่งเวลาที่มันหมุนเนี่ยมันจะเป็นการสร้างพลังงานไฟฟ้า หรือว่าสร้างประจุไฟฟ้าเนี่ยเพื่อเข้าไปเก็บในตัว capacitor นะครับซึ่งตัว capacitor เนี่ยก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับตัวถ่านนั่นแหละก็คือมีหน้าที่กักเก็บพลังงานที่ได้จากการแกว่งของตัวโรเตอร์ไปพร้อมๆกันกับการปล่อยประจุพลังงาน เพื่อเป็นพลังงานขับเคลื่อนให้กับตัวนาฬิกานะครับ โดยข้อดีของระบบเนี้ยมันก็คือความเที่ยงตรงจากระบบควอตซ์แล้วก็การสำรองพลังงานที่ยาวนานนะครับได้หลายเดือนเลย แต่ว่าก็ยังคงได้กลิ่นอายความคลาสสิกจากระบบกลไก automatic เพราะว่ามันมีไอ้ตัวโรเตอร์นี่แหละ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับเข็มวินาทีของระบบเนี้ยก็ยังเดินทีละหนึ่งวินะครับไม่ได้เดินเรียบเนียนเหมือนนาฬิกาออโต้แต่อย่างใดคือเดินเหมือนนาฬิกาควอตซ์ทั่วไปนั่นแหละ ซึ่งส่วนตัวผมนะครับมองว่าไอ้ระบบ KINETIC เนี่ยมันเป็นการพัฒนาที่อีหยังวะมากนะครับ คือทำไปเพื่ออะไรอะ่ะ มันไม่ใช่นวัตกรรมใหม่ หรือว่าเป็นการคิดค้นเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเลยนะครับ มันเป็นการนำของเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยทั้งระบบ automatic กับระบบควอตซ์เนี่ยนำมาผนวกเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็นำข้อดีของทั้งสองระบบเนี่ยนำมาเป็นจุดขาย ซึ่งผมว่าข้อดีที่เขาดึงออกมาเนี่ยมันก็ดึงออกมาไม่สุดนะครับ มันครึ่งๆกลางๆมาก การที่เขานำตัวโรเตอร์ของระบบกลไก automatic มาเนี่ยมันไม่ได้ดึงเสน่ห์ของนาฬิกา automatic ออกมาเลยนะครับ คนที่ชอบนาฬิกา automatic เนี่ยเขาจะชอบในความเป็นระบบกลไกที่ซับซ้อนนะครับ มีเฟือง มีทับทิม มีพวกระบบสปริงลานอะไรต่างๆ ที่มันทำงานร่วมกันเนี่ยจนเกิดเป็นการทำงานของกลไกของนาฬิกานะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยเข็มของนาฬิกา automatic ที่คนส่วนมากชอบเนี่ยคือเข็มวิเนี่ยมันจะเดินได้อย่างเรียบเนียนนะครับ ซึ่งต่างจากระบบ KINETIC นี้นะครับที่มันเดินทีละหนึ่งวิเหมือนนาฬิกาควอตซ์ทั่วไป คือมันไม่ได้ดึงเสน่ห์ของนาฬิกา automatic ออกมาเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าไอ้ตัวโรเตอร์เนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันไร้ประโยชน์มากนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะการแกว่งของไอ้ตัวโรเตอร์เนี่ยมันก็เป็นการแกว่งเพื่อสร้างประจุไฟฟ้า เพื่อเอาไปกักเก็บในตัว capacitor หรือว่าตัวถ่านนั่นแหละ ซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำไมไม่ใช้ถ่านอย่างเดียวไปเลยนะครับ ซึ่งไอตัวถ่านเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็อยู่ได้เป็นปีนะครับหรือ สอง ปี ซึ่งถ่านบางก้อนเนี่ยอยู่ได้เป็น สิบ ปีเลยด้วยซ้ำนะครับ ผมมองว่าสำหรับนาฬิกาเนี่ยถ้าจะใช้ระบบพลังงานที่ชาร์จได้เนี่ยหรือว่าพลังงานที่สามารถสำรองพลังงานในตัวเองได้เนี่ยพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย work ที่สุดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับอาจจะมีถูกบ้างผิดบ้าง หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมีข้อมูลอยากจะเสริม หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับระบบ KINETIC นี้ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ